เอาล่ะกลับมาแล้ว roommate คนใหม่ครับ ดีกว่าไอ้เจ้าแบ็กกี้เยอะเลยมึงพากูไปเป็นโจรไอ้เหี้ยหวัดดีเพื่อน
你好呀，哥们儿。
โอ้หวัดดีได้เพิ่งมาใหม่เหรอใช่เพิ่งมาโรงเรียนได้ไม่นานเอง
你好，哥们儿，你刚来报到？对的，我刚刚到校。
เอางี้เดี๋ยวฉันพาไปดูรอบๆแล้วกันนะ
行，我一会儿带你
เดี๋ยวจะไปไหน
去哪儿？
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อะตามกูมาก็พอแล้ว จะพาไปไหนอะ
A few moments later.
อ๋อตรงนี้อะครับ เดี๋ยว มึงพาเพื่อนมาที่นี่ หน้าห้างที่เดิมด้วย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่ากูเป็นแกนนำแล้วตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยแม่ง
这学校也太好玩了，
ห้างเหี้ยอะไรเนี่ยสามชั้นในโรงเรียนเนี่ยนะ
这个超市都竟然包确实啊，
จริงไอ้เหี้ยบ้านเกิดกูยังไม่ใหญ่เท่าแม่งอะ
感觉比我老家村子都大。哎，新哥，
เดี๋ยวดิพี่ชาย
你带我来
พี่ชายพาผมมาทำไมเนี่ย ผมไม่มีตังค์หรอกนะ
这儿的东西还自由活了还，
ซื้อของทำเหี้ยถ้ามึงเอาฟรีได้ <laughs>
我到时候应该不来。
กดวีใส่ฮูดเดี๋ยวพี่ กดวีใส่ฮูดพ่อ
逗你的，
หยอกหยอกเราจะทำแบบนั้นได้ไงเล่าพามากินข้าวต่างหาก
就你这小身板，要是进了厨子，我
พามากินข้าวครับ โอ้ย โล่งใจนึกว่าจะทำเหี้ยอะไรแบบนั้นอีกแล้วไอ้สัสนี่ไงหลังจากซื้อก็สามารถกดไอได้เพื่อกิน แล้วเพื่อนเราไปไหนวะเนี่ย อะไรอ่ะ เอ้ยพี่ชาย
我对这个招聘挺感兴趣的。
มาดูนี่ดิ อะไรวะ This mall is missing security guard อ๋อ
活地图。
เฮ้ย เอ้ย มึงเลิกทำชั่วเหอะ มันไม่ดีต่อร่างกาย โอ้เออโอ้โห
救命啊！
ช่วยด้วย ช่วยด้วยยามคนอื่นอยู่ไหน
他破案
มึงต่อยหน้ากู กูไม่ไปกับมึงหรอก
我这不
กลัวเชี่ยอะไรกูอะมึงน่ากลัวกว่ากูอีก เฮ้ย <laughs> เอออ่ะอ่ะพ่อกูเป็นกรรมกรนะ
我爸是一名工人。
แตกซะแล้ว
<laughs> กูแค่เก่งด้านเคมีอ่ะ คือแค่เอาตัวทดลองติดตัวมาก็ปกติพอ คุณตำรวจช่วยด้วย เอาผมไปขังคุกทีไอ้เชี่ยนี่จะระเบิดโรงเรียน อาการกูเริ่มไม่ดีแล้ว
บ้าหรือเปล่า
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยพี่ชายโคตรสุดเลยทำได้น้อง
太帅了！那是，我就不可能啊！
คือมีแต่คนห้ามผมไม่ให้เป็นยามอ่ะมึงอยากเป็นยามทำไมวะ
你别看我瘦瘦弱弱，我打算兼职干。我想买相机很久了，
คือที่จริงแล้วผมอยากจะซื้อกล้องมานานแล้วล่ะแต่แม่ผมก็ไม่ให้ผมซื้อสักที
本来我妈答应过我，这次要是考得好就多买，但她每天早出晚归，赚钱也不容易。嗨，
คือเงินมันก็หายากด้วยนะ อันนี้ฉันขอแนะนำแล้วกันนะ
没事，你新哥成绩那么好，
ใช้ทุนการศึกษาซะทำงานเสริมอีกนิดหน่อยก็น่าจะพอนะ
到时候跟着我学一学，奖学金加上你，
<laughs> ขอบคุณมากนะพี่
好，我们一起加油。
ผมรู้สึกมีหวังขึ้นเลย
到时候有漂亮妞妞找你拍照，
เอาเป็นว่าถ้ามึงถ่ายสาวสวยได้ก็บอกกูด้วยแล้วกัน
记得叫上我哟。
เชียได้เพื่อนแล้วครับ นั่งคลี่ก่อนแล้วกันนะปวดคลี่มากเลย โอ้โอ้โอ้เออไอ้เหี้ย แม่งนั่งท่านี้มันออกจริงเหรอเนี่ย นอนครับนอนนอนนอน เออ โอเค เดี๋ยวนะแล้วเราเข้าห้องน้ำแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ยขี้แตกเฮียเนี่ยเออไม่นะโอ้ยเฮียถ้าตายอย่างรอ <laughs> จบเลยเฮีย เฮ้ยได้เวลาเรียนแล้วครับโอ้โหเรียนไม่คิดชวนสับสน คิดไม่เรียนโง่หยุดเฮียเรียนกันอยู่นะเว้ยกลัวนะทั้งสองคนเงียบหน่อยได้ไหม
ไม่ต้อง
หุบปากไปครูสยาสโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปยืนข้างนอกไป
กูผิดอะไรเนี่ย
มาเพื่อนคุยกันดีกว่าคุยมึงลากกูมาทำไมเนี่ย ครับ part time job โอ้ย ว่าไงเพื่อน โอ้ไอพวกไม่เต็มเต่งอีกแล้วเหรอหวัดดีมาเช้านะเนี่ยไอยาม ฮ่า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  พวกเราไปกินข้าวกันดีกว่าไปไม่ต้องห่วงนะพี่ชัยเดี๋ยวผมเคลียร์ให้แกสูตรนิดแกสูตรหน่อยอาหารพร้อมแล้วครับ
A few moments later.
โอ้ยแม่ร้านแม่งใส่เหี้ยแล้วเนี่ยปวดขี้ชิบหายโอ้ยกูก็เปิดกันเพื่อน โอ้ยเพื่อนเร็วๆอัดไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย พี่ชายพี่ไม่ได้เรียนพิเศษแต่ทำไมพี่เก่งขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยเรื่องนั้นเป็นชิวเดี๋ยวเดี๋ยวทำตามกู หนึ่งเดือนต่อมาเฮ้ยพี่ชายผมตื่นเต้นมากเลยเนี่ยพรุ่งนี้ผลสอบก็ออกแล้วอะผมสอบครั้งแรกด้วยอะอันดับไหนวะเนี่ยเฮ้ยมึงเติวกับกูตั้งเยอะ ไม่มีปัญหาหรอกแล้วแบ็กกี้มาทำฮิตเลยเนี่ย มึงมาทำไอ้สัสเฮ้ยพี่ชายพี่ชายอันดับสามสองว่ะเชี่ยทุน top ห้าสิบกับเงินพาร์ทไทม์เอาไปซื้อกล้องเลย โอ้เอ้ยผลสอบกูแม่งโคตรหัวกูเลยเฮีย โอ้ย
มึงใครเนี่ย
ไม่รับสายแบงไม่อยากคุยกับใครอะไร เกมแม่งโง่มากเลยครับเฮ้ยนั่นมันโจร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 อุ้ยเชี่ยเฮ้ยเราต้องไปจับโจรครับแป๊บนึงแป๊บนึง เชี่ยนี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะไอเวน เชี่ยมันวิ่งเร็วจังวะ วิ่งวิ่งเร็วเหรอวิ่งเร็วเหรอเจอกูหน่อยเจอสัตว์เอ้ยเฮ้ยหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้ ไอ้เหี้ยไม่ใช่แบ็กกี้มันเสือกวิ่งเร็ว เฮ้ย ฮะ เฮ้ยนี่มึงเหรอเนี่ย แม่ครับ เงินผมหายไปไหนหมดแล้ว แม่เอาไปใช้แล้วแล้วทำไมแม่ไม่บอกผมล่ะ ผมทำงานอย่างหนักเลยนะดูมึงพูดดิ มึงจะเอาไปซื้อกล้องอีกแล้วเหรอ แม่บอกกี่ครั้งแล้วแต่มึงก็ไม่ฟังไงเอาเวลาไปเรียนเฮีย dark เฉยเลยอะไรอ่ะเรียนเรียนเรียนวันวันผมก็เอาแต่เรียนเนี่ยแม่คิดว่าผมไม่เหนื่อยหรือไงอ่ะ พ่อมึงเอาเงินไปพนัน
你
ทิ้งหนี้มากมายให้ฉัน
屁股债跑了，
แถมยังหน้าด้านหนีไปอีก
是为了谁？
แล้วคิดว่าแม่ไม่เหนื่อยอะ
那你之前答应我，
ก่อนหน้าแม่ก็บอกผมว่าแม่จะซื้อกล้องให้ผมด้วยซ้ำอะถ้าผมทำคะแนนได้ดีอะ
说我成功考得好就给我买相机，结果让你买了吗？
เงินผมยังไม่ได้แตะด้วยซ้ำอะ
现在连我好不容易。
พ่อเลยไอ้ลูกเวร นี่แม่ทำเพื่อลูกนะ
你以后还有大把
ลูกยังมีเวลาใช้ชีวิตอีกเยอะ
的事儿，知道吗？
เป็นแค่เด็กทำตามผู้ใหญ่ไปไอ้โง่
去房间，给我开门！
เชี่ยไอ้เชี่ยแม่ง dark ด้วยโอ้พระเจ้าจอร์จอะไรวะเนี่ย
我爸跟我说过，
พ่อฉันเคยบอกว่าถ้าสำนึกจริงๆ
做人要问心无愧，对得起
ก็ช่วยซื่อสัตย์กับตัวเอง
我马上
คือฉันจะได้เงินเดือนละ
再加上
นายเอาเงินฉันไปซะ
够你的相机了。
นายก็ซื้อกล้องได้แล้วละ
新哥，
พี่ชายเออ
相机很贵的，我不能让你再为我破费了。
กล้องมันแพงมากเลยอ่ะผมไม่อยากไม่เอาหน้า
男子汉大丈夫，
เวลาแบบนี้แหละมาพึ่งฉันก็ได้ อย่าลืมจ่ายคืนก็พอแล้ว
以后记得把钱还给我啊。
นี่เราเกือบเสียเพื่อน ร่วมทางแล้วครับเพื่อนร่วมทางเราเกือบทำชั่ว หวัดดีโอ้ในที่สุดมึงก็มาหากูสักที เออช่วงนี้ฉันไม่ค่อยว่างด้วย แล้วเรียกฉันมาที่นี่ทำไมนี่
先给我室友买相机。
คือฉันกำลังจะซื้อกล้องให้เพื่อนน่ะฮะเกม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
小什么？
เธอคิดว่าฉันเป็นหัวหน้าคุณครูได้ยัง
你以为我是教导主任吗？
หมายถึงผอ.เหรอ
我手机上有
คือฉันมีคลิปเด็ดของผอ.อยู่อะแต่มันเอ่อไม่น่าดูอะไอ้สัสไม่อยากให้เห็นจะเกินหาพ่อมึงไงโทรศัพท์กูก็ไม่มีเหี้ยเฮ้ย
不过少儿不宜。
นี่นายปะเนี่ย ไลค์เยอะมากอะไรวะเนี่ยอ่านหนังสือก่อนจะเป็นคนขโมยของแถมโกงเงินโรงเรียนอีก
刷点业绩骗取工资。
เชี่ยอยู่มันก็จริงจังขึ้นมากูทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยดูวิดีโอนี่ดิ นี่มันนักเรียนโรงเรียนเรานี่หว่า ไอ้สองคนนี้มา tag team กันและขโมยของสินะ แย่จริง
怪不得是保送生呢，
แต่ก็ไม่แปลกใจหรอกที่หมอนั่นได้เข้าโรงเรียนอ่ะมันฉลาดมากเลยนะแต่ฉันว่ามันโดนไล่ออกแน่เลยอ่ะ
还真聪明。不过事情爆出来，估计要被开除了。新哥，
พี่ชายเออ
相机很贵的。
กล้องมันแพงมากเลยอ่ะ
不过事情爆出来，
แต่ฉันว่ามันโดนไล่ออกแน่เลยอ่ะ
估计要被开除了。新哥，
พี่ชายการขโมยกล้องของผมนั้นมันเต็มทั่วอินเทอร์เน็ตไปหมดเลยอ่ะพี่ชายจะโดนไล่ออกไหมเนี่ย
偷相机的事情都发到网上了，会不会连你也被开除啊？哎，
ไม่เป็นไรหรอกเว้ยกูก็
没事的，
คะแนนเรียนไม่ได้แย่อะแต่ฉันมีคนใหญ่คนโตด้วยนะเดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่า
我可是最多给你记个处分，等我回来再商量。我在寝室等你。
โอเคพี่ชาย เราเจอกัน
喂妈。
เออแม่ครับ
你真是丢死人了！
ลูกนี่มันแย่จริงๆเลย
那么多
แม่จ่ายเงินให้ลูกไปเรียนนะ
偷东西，你让亲戚们怎么看我？
ได้ลูกไปขโมยของคนอื่นได้ยังไง โอ้โห โอ้
新哥，
พี่ชาย
一直没来得及告诉你，一直都很喜欢摄影，
ผมไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยอะ ผมชอบถ่ายรูปมากๆเพราะมุมมองที่สวยงามและความสามารถในการจดจำเรื่องราวเหี้ยแม่ง
因为能看到美丽的风景，还能够记录下美好的瞬间。
dark เฉยเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> ปรับตัวไม่ทัน
可是我从
ตั้งแต่ผมเกิดมาบนโลกใบนี้
就是各种补习班、
ผมก็รู้จักแต่การเรียนการบ้าน
兴趣班，还有那种最后分数也很好不面试。
และการสอบมากมาย
我这一生好像一直都泡在水里，
ชีวิตผมนั้น เหมือนอยู่ในน้ำตลอดเวลา
高考、
มันทั้งอึดอัดและทรมาน
考研、考
ทั้งโรงเรียนทั้งมหาลัย
等上了大学就好了，
ขอแค่ผมเรียนจบ
等着工作就好了。
ขอแค่ผมได้งานทำอะ แต่ แต่ผมทนไม่ไหวอีกแล้ว
真的坚持不下去，
ชีวิตผมมันแย่ มันแย่ถึงขนาดที่
人生已经够糟糕，
ทำให้พี่ชายชีวิตย่ำแย่ไปด้วย ผม ผมมีความสุขมากที่ได้เจอพี่ชาย แบบ
认识你，我真的很
ผมมีความสุขจริงๆ ผมอยากให้พี่ชายได้ดู
这世间的美好。
โลกอันแสนสวยงามนี้
ไม่ ไม่มึงอย่าทำแบบนี้
อย่างน้อยก็เพื่อคนอย่างผม
มึงอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
เหี้ยอะไรอ่ะ แม่ง dark เฉยเลยเหี้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ